มาครับพี่น้องเดี๋ยวบ่าวอีจะพาไปส้มหมู่บ้านของเขาครับผมหมู่บ้านที่ฝั่งลาวครับผม ตอนนี้บ่าวอีมาใส่มันครับผม อย่าถอยนะลูกพี่อย่าถอยนะถ้าถอยนี่ตามค่อยนะเนี่ย ลานในหมู่บ้านครับผม วิ่งลัดหมู่บ้านมาประมาณหนึ่งกิโลครับผม บ่าวอีเคยทายลงไปแหละครับเทื่อนึงพี่น้อง เผื่อบางท่านอาจจะยังไม่ดูคลิปนั้นครับผม นี่บ้านหลังนี้บ่าวอีกไปทายเลยพี่น้อง ทายถามเขาเจ้าแล้วครับผมว่าทำไมเขาสร้างจากข้างล่างขึ้นไปข้างบนครับผม แถวบ้านผมน่ะจะตั้งเสาและเทพื้นและมุงหลังคาก่อนครับผมถึงจะก่ออิฐ <laughs> แต่ที่นี่เขาไม่ได้เทพื้นครับผมเขาตั้งเสาเทคาน แล้วก็ก่ออิฐครับผมค่อยจะทำหลังคาทีหลัง แต่แถวบ้านผมน่ะ ตั้งเสาเทพื้นแล้วก็มุงหลังคาครับผมแล้วก็ก่ออิฐ อันนี้คือรถลาวครับผมเขาเอาใบใบแขมมาส่งครับผมแขมแขมดอกแขมไม่ใช่ใบแขมมันคือดอกแขมครับผม นี่ครับพี่น้อง ดอกแขมครับผมกระสอบดอกแขมเอาไปทำไม้กวาดครับผมไม้กวาด ไงง่องเอาเรื่องครับผม โอ้โห คือสิ่งเนี่ยโอ้โหหัวลากสิ่งหัวลากสิ่งพี่น้องหัวลากสิ่งโอ้ ไงกูที่โอ้ธรรมดาว่ะท่อสูตรบนไร สูตรไผ่วะ <laughs> สูตรสูตรไผ่วะ สงสัยสูตรเจ้าของเองครับพี่น้อง ข้าเจ้าก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาคือกันครับพี่น้องกับแถวบ้านบ่าวอีดครับผม ทุ่งไร่ทุ่งนาเหมือนกันครับผม แต่ก่อนบ่าวอีดเคยไปหอดพุ่นนี่ครับพี่น้องหมู่บ้านที่ว่าเขื่อนแตกนะครับพี่น้องหมู่บ้านอัตตปือที่ว่าเขื่อนแตกนะครับผมบ่าวอีดเคยไปอยู่ บ่าวอีดไปเอาไปเก็บอุปกรณ์เนี่ยครับพี่น้องอุปกรณ์พวก แผ่นพวกไอ้ทั้งเก็บปูนทั้งอันนี้นะครับผม เคยเข้าไปอยู่ครับผม แล้วก็ไปใส่กล้วยออกมาก็วิ่งผ่านเส้นนั้นแหละครับผม ใส่กล้วยมาจากอาตปือหลักห้าสิบสองเข้าทุ่งกระต่ายบอกพี่น้อง ลัดมามาออก อัน คอนมานี่บอกพี่น้องหลักสี่สิบแปด มี เอฟ ซี ทางฝั่งลาวอะคอมเมนต์มาบอกบ่าวอีดได้เลยครับผมเด้อว่าบ่าวอีดเว้าถือบ่ครับผม หมู่บ้านน้ำท่วมนี่อุ้ยสุดยอดพี่น้องเอ้ยมาหอดแถวนั้นคำบ่ดีครับผมย่านก็ย่านมันเนี่ย โอ้ทางก็เอาเรื่องครับผม ทางเอาเรื่องอยู่ รถพี่ชายเบาอีกกำลังมาพี่น้อง เพิ่นล่าพาลูกไปหาหมอครับผม แถวนี้มันแถวหน้าด่านครับผม ห่างจากหน้าด่านประมาณ สองสามกิโลเองครับผม ก็ถือว่าเจริญครับผมเจริญเจริญใช้ได้ครับผมความเจริญ นะพี่น้อง บ้านเพื่อนเขาเจ้าเหมือนกันกับบ้านเราครับผม แค่ฝุ่นมันเยอะเฉยๆครับผม ทางเขายังว่าเป็นทางคอนกรีตครับพี่น้อง ก็เหมือนกันกับบ้านเราครับผม ติดแต่ฝุ่นเยอะไปหน่อยครับผม อีกบัวโดนก็คาดว่าน่าจะ ทำทางดงทางดำเหมือนบ้านเราแล้วครับผมทางคอนกรีต ไม่ได้ต่างอะไรเลยกับบ้านเราครับผมแถวบ้านว่าวอีทก็ยังแบบนี้อยู่ครับพี่น้อง นี่นี่นี่บ้านหลังเนี่ยสุดยอดครับผม คลาสสิกมากฝาสารฝาได้พี่น้องฝาไม้ไผ่ครับผม มีความพยายามมีครับพี่น้อง สารฝาไม้ไผ่ บางหลังก็เป็นบ้านสองชั้นครับผมบ้านปูน ปูนครึ่งไม้ เลนเลนขวานะครับพี่น้อง ที่ฝั่งลาวต้องวิ่งเลนขวาครับผม วิ่งซ้ายไม่ได้นะวิ่งซ้ายนี่ตำกันมาหนึ่งถึงทืดนะครับผม <laughs> ก็เหมือนเหมือนกับบ้านบ่าวอีทครับผมแถวบ้านบ่าวอีทก็ประมาณนี้ครับผม เขาไปข้างในแฮงเพชรตะเบิงครับพี่น้องเขาไปข้างในนะเขาจะสร้างบ้านเขาตั้งตั้งเฮือนไว้เทิงก้อนหินครับพี่น้อง ก้อนหิน หาก้อนหินที่ก้อนใหญ่ๆครับผมนี่นี่ก้อนแบบนี้เขาจะไปรองเสาไว้ครับผมเอาเสาตั้งไว้ แถวนี้ก็เริ่มเป็น เจริญแล้วครับผม เจริญหมดแล้วเนี่ย มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆครับผม ยังว่าข้าเจ้าว่ามีเงินได้พี่น้องนี่คือโรงบล็อกครับผมโรงบล็อก เอาผลิตอิฐบล็อกครับผม มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆครับผม บ้านหลังนี้มีเครื่อง สีข้าวด้วยมีอุปกรณ์รถไถด้วยว่าธรรมดาได้พี่น้อง บอกคือบ้านเฮานะครับผมบ้านเฮาเนี่ยได้ผ่อนนะครับผมแต่ทางนี้เนี่ย ต้องวางเงินดาวมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมถึงจะผ่อนได้ ผ่อนกับผ่อนยากนะพี่น้องส่วนมากเขาจะซื้อเงินสดครับผม นี่บ้านหลังนี้ยังความยังคงความคลาสสิกครับผม โอ้ยังคลาสสิกเลยพี่น้อง ถ้าเป็นทางดำน่ะมันจะบ่ได้ฝุ่นหลายขนาดนี้ครับพี่น้อง รถประชาชนก็สัญจรทั่วไปปกติครับผม มันจะหลบพ้นไหมเนี่ย ระยะทางไม่ไกลครับผม ประมาณกิโลหนึ่งแต่ก็ทุลักทุเลเอาเรื่องอยู่ <laughs> บ้านตะอ้อแตะพี่น้อง แต่ส่วนมากก็มีแต่บ้านหลังใหญ่ๆครับผม ส่วนน้อยจะเป็นบ้านไม้ครับผม นี่อย่างนี้เนี่ย จะมีแค่ส่วนน้อยครับผม ส่วนมากจะมีแต่บ้านไม้ไอ้บ้านหลังใหญ่ๆครับผม นี่อย่างนี้เนี่ยมีแต่ร้านคงร้านค้าครับผม ร้านค้าเยอะมาก รถเทือนละสองคันสามคันหมดแล้วพี่น้องบ่ธรรมดาได ประมาณอีกห้าร้อยเมตรครับผม จะถึงถนนใหญ่ นี่วิ่งได้แค่นี้เลยครับผมต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กต๊อกแต๊กไป วิ่งเร็วไม่ได้ครับผม โอเคครับ คลิปนี้บ่าวอีขอจบไปเพียงเท่านี้ครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม เดี๋ยวบ่าวอีไปหนางานต่างๆ เดี๋ยวบ่าวอีจะเก็บภาพบรรยากาศมาฝากครับผม ขอบคุณครับ